สวัสดีครับ ผม kruvisart ปุญญานะครับ ก็ จากวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นนะครับ ก็สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ก็ เอาคลิปต่อเนื่องนะครับ คลิปต่อเนื่องเมื่อกี้นะครับ ผมเอา สร้างพันได้แล้วนะครับ สร้างพันตอนนี้ผมเอามาขับหม้อแปลงนะครับ ขับหม้อแปลงได้แล้ว หม้อแปลงที่จะไปไดไปขับ ทรานซิสเตอร์ไปขับ ไอตัว IGBT นะนะครับ ที่กล่าวไว้เบื้องต้น ครั้งก่อนนะครับ ก็ได้สัญญาณมาทีละ step ทีละ step นะครับ ถ้ายังไงอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ ก็ฝากติดตามหน่อย อตอนนี้เอามาไดหม้อแปลงได้แล้วนะครับ ไดหม้อแปลงได้แล้ว เป็นแบบ แบบนี้นะครับ วงจรเนี่ยผมเติมหม้อแปลงเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับหม้อแปลง หม้อแปลงชุดนี้นะครับหม้อแปลงตัวนี้ มาดูของจริงหม้อแปลงตัวนี้นะครับรื้อมาจาก switching เก่าๆนะครับนี่ ภาพเบลอนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวซูม ชัดๆได้ไหมเนี่ยกล้อง เริ่มจะ อาการหนักๆนิดหน่อย หม้อแปลงตัวนี้นะครับ อยู่ใน switching ผมรื้อออกมานะครับหลายตัว ตัวไหนบ้างอะ เอามาทดสอบทดลองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ก็ switching ชุดนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ แบบนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ แบบนี้ รื้อมานะครับ เอามา เอามาเรียนรู้นะครับ เรียนรู้ทดลองพอดีสอนนักเรียนอยู่ บางเรื่องบางหัวข้อก็เลยรื้อๆเอาออกมานะครับ ก็รื้อเสร็จได้หม้อแปลงมา ก็ไล่ไปที step นะครับ ทีละขั้นตอน ได้หม้อแปลงนะครับ เอามาพ่วงกับวงจรเมื่อสักครู่นี้นะครับ วงจรสร้างเกตไอสร้างพันนะครับ สร้างพันก็ได้ชุดนี้ออกมานะครับ วงจรตัวนี้นะครับ ผมซูมให้เห็น รายละเอียดนิดนึงนะครับ วงจรตัวเดิมนะครับ ต่อเนื่อง ค่าเท่าไหร่นี่ก็ เอาแบบพื้นฐานนะครับ พื้นฐานตรงนี้ สิบ เค หนึ่ง เค อันนี้ pull up หนึ่ง เค นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็เป็นหัวเข้าหัวออกนะครับ เบอร์อะไรก็ได้ที่ หยิบง่ายๆหน่อย เล็กๆนะครับ เบอร์เล็กๆ เอาไว้ขับ ขับหม้อแปลงนะครับ ขับหม้อแปลงต่อเป็นแบบ totem pole นะครับ totem pole ฉะนั้นขา output ก็ สิบเอ็ด กับ แปด นะครับ ยิงออกไป ยิงมาเข้าชุดนี้นะครับ ยิงมาแล้วมาขับหม้อแปลงตัวนี้ จะได้ output ออกมา สอง ชุดนะครับ แต่พอดีหม้อแปลงตัวนี้จะเป็นแบบ half bridge นะครับ half bridge ผมเขียนไม่ครบนะครับแต่ว่าเขียนแบบพื้นฐานดูก่อนเดี๋ยวผมจะทำวงจรสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ทดสอบให้ดูไอ้ชุดนี้ก็ทั่วๆไปที่พูดไปแล้วนะครับทั่วๆไปที่พูดไปแล้ว ก็คือวงจรตัวนี้กำเนิดความถี่นะครับกำเนิดความถี่ค่าเท่าไหร่ ก็ประมาณสิบกว่า K นะครับสิบกว่า K ตรงนี้ห้า หกนะครับตรงนี้ขา ห้า ขาหกนะครับ อาร์ ที ซี ที เนี่ยนะครับ อาร์ ที ซี ที เนี่ยก็จะเป็นตัวกำเนิดความถี่นะครับชุดนี้ ขาเจ็ดก็กาวของ ไอ ซี สิบสอง ก็บวกของ ไอ ซี นะครับไฟตรงนี้ผมตั้งไว้ที่สิบสองโวลต์ก็ไม่เกินสิบห้านะครับไม่เกินสิบห้า สิบสองถึงสิบห้านะครับ ก็เลือกค่าได้นะครับประมาณนี้ ออพอได้ ไอ ซี นะครับต่อวงจรเรียบร้อยนะครับต่อตามกระดาษเรียบร้อย ไม่สามารถต่อให้ดูได้นะครับยุ่งไปหมดนะครับตรงนี้นะครับมันสายมันเยอะแยะนะครับหลายหลาย ขั้นตอน หลายเส้นอ่าหลายเส้นนะครับก็ยุบยุบไปนะครับตัดทอนมา ผมก็ เอาไปขับหม้อแปลงเลยนะครับขับหม้อแปลงก็ได้รูปคลื่นมานะครับขับหม้อแปลงเสร็จได้รูปคลื่นตัวนี้มานะครับ ได้รูปคลื่นตัวนี้มานะครับ ได้รูปคลื่นตัวนี้มานะครับ มันก็จะเป็นรูปคลื่นซีกบวกซีกลบนะครับซีกบวกซีกลบผมได้มาสอง สองช่องนะครับสองช่อง ก็สัญญาณต่างเฟส in phase ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับการจับ ของ scope ว่าเราจับแบบไหนนะครับจับแบบไหน ตัว volume นะครับ volume ที่ผมจูนเนี่ยก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะครับจูนให้ค่ามัน ค่า duty ไม่ใช่ ค่า dead time ของมันเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวผมจูน volume ให้ดูนะครับจูน volume ให้ดู ดูที่กราฟเลยนะครับผมจูน volume จูนตรงนี้เห็นไหมครับนี่ความกว้างเห็นไหมครับ ความกว้างมัน แคบ แคบได้ กว้างได้นะครับแคบได้กว้างได้ ก็ตรงนี้มันจะไปขับไอตัวหม้อแปลง ทำให้หม้อแปลงมัน มีพันออกมา มากน้อย มากน้อยโวลต์อ่าโวลต์ออกมามากน้อยตามที่เราต้องการได้นะครับตรงนี้ ดังนั้นเราก็สามารถ จูนให้ volume ที่เข้าตรงขาสี่เนี่ยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับตรงขาสี่ขา dead time เนี่ยนะครับ ขาตรงนี้ซูมให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่ง ขา dead time ตรงนี้นะครับผมจูนเพื่อให้ ค่า dead time มันเปลี่ยนนะครับตรงนี้ จูน เข้าไปนะครับ ส่วนขาอื่นๆนะครับ Error Amp นะครับพวก Error Amp เนี่ยผมยังไม่มีเงื่อนไข เงื่อนไขที่จะไปใช้ใน Error Amp เนี่ยก็จะมีพวก กระแสเกินตัด กระแสเกินตัดแรงดันต่ำตัดแรงดันเกิน ตัดอะไรทำนองนี้ยังยังไม่พูดถึงนะครับเดี๋ยวเอาพื้นฐาน ให้ได้ก่อนนะครับถ้าเข้าใจพื้นฐานพวกนี้เดี๋ยวจะไปดู Error Amp อีกทีหนึ่งนะครับก็คือเป็นวงจร Protect Protect ต่างๆนะครับ Protect Volt Protect Amp Protect อุณหภูมิอย่างเงี้ยนะครับ Protect พวกนั้นนะครับก็คงจะเป็นส่วนประกอบที่จะไปใช้กับงาน ด้าน control นะครับโดยเฉพาะ เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง เครื่องเชื่อมนะครับเครื่องเชื่อม อินเวอร์เตอร์อะไรพวกนี้แดดมาแดดร้อน อะไรอย่างเงี้ยแดดไม่มีโวลต์ตกโวลต์ต่ำโวลต์สูง อย่างเงี้ยนะครับก็จะเอา Error Amp มาเกี่ยวข้องตอนนี้ ทำวงจรกำเนิดสัญญาณให้ได้ก่อน อตอนนี้กำลังได้แล้วนะครับได้ลูกคลื่นมาแบบนี้นะครับก็ดีใจที่ ก้าวมาทีละ step ได้นะครับก็อาจจะเล็กๆน้อยๆนะครับก็ฝาก ติดตามนะครับผมจะมี เนื้อหา มานำเสนอเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ถ้ายังไงก็ลองกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเตือนทุกครั้งที่ผมอัปเดต อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับ ก็ คงจะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณทุกเว็บไซต์ขอบคุณครูอาจารย์ที่ให้ความรู้นะครับนะครับขอบใจนักเรียนนะครับที่ ช่วยเก็บเครื่องไม้เครื่องมือ มาให้ระบาย ความรู้อะไรที่มันอาจจะยังไม่ดีมากก็ขออภัยนะครับตรงไหนขาดตกบกพร่องก็ขออภัย ก็วันนี้ขอจบนะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวทำ ข้อมูลให้เสร็จก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ